ทริปที่สองเราเดินทางมายังพระธาตุเขาน้อยนะครับ จะเป็นจุดชมวิวเมืองน่าน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตรงนี้เป็นพระบรมอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ที่วัดพระธาตุเขาน้อย จังหวัดน่านนะครับผม ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดทางขึ้นวัดพระธาตุเขาน้อยนะครับ ถ้าเราเดินขึ้นบันไดก็ จะ นับขั้นบันไดก็ประมาณสามร้อยกว่าขั้นนะครับแต่วันนี้เราขึ้นรถมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวเมืองน่านนะครับ ที่วัดพระธาตุเขาน้อย จังหวัดน่านนะครับผม
ตัวของพระพุทธรูปเห็นไหมครับ เพราะว่ายอดด้านบนนั่นคือทองคำแท้นะครับหนัก
เมื่อกี้เก้าร้อยเก้าเก้าสิบเก้าหรือเก้าร้อย
เก้าสิบเก้า บาท อ่ะไม่ เก้าสิบเก้า บาทครับอ่าทองคำแท้นะครับ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม
ก็นี่ไงหน้า
จบนะครับผมนะฮะหมดแล้วนะครับตัวเมืองน่านนะครับเนี่ยสนามบินนะครับผมอ่าอยู่นู่นประภาคารตรงนู้นนะครับผมนะครับไม่ใช่ตรงนี้นะผมนะครับเมื่อกี้หนึ่งประภาคารตรงนู้นนะครับฝั่งซ้ายมือตรงนู้นนะครับที่เห็น
อย่างนี้คือลำไย
อ่าตรงตรงนี้เป็นถนนหมู่บ้านซึ่ง
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เรียกว่า ทำไม่สำเร็จ
วันนี้เรามาชมวิวเมืองน่าน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ที่วัดพระธาตุเขาน้อย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นพระ หลวงพ่อทันใจนะครับ ขอพรได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อความสมหวังของแต่ละท่านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธมงคลประชานาถนะครับ เหมือนพระสไตล์ทางเมียนมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพของพระเจ้าสุริยพงศ์ผลิตเดชนะครับ เจ้าผู้นคร ครองเจ้าผู้ครองนครน่าน เป็นผู้สร้างพระวิหารวัดพระธาตุเขาน้อย ขึ้นมาเมื่อครั้งพระ บูรณะองค์พระธาตุเขาน้อยครั้งใหญ่เมื่อปี สองสี่สี่เก้า ถึง สองสี่ห้าสี่
ช่วงนะครับเนี่ยแหละครับจะผ่านพ้นนะครับขึ้นในแต่ละปีนะครับ
ลอยโคมคือลอยทุกข์ลอยโศก
เดี๋ยวลอยความทุกข์ความโศก
ลอยไงอ่ะ
ก็เนี่ยค่ะมาห้อย
อ๋อขึ้นโครงแล้วมาห้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราก็เลือกสูงๆเลย
ขับรถไปเองเนี่ย
ไม่อายุ
ผ่านทางมา
Maybe you came from heaven, maybe using me a second. I feel the love and I wonder how. You kiss me in the party, you make me feel like crazy. Oh baby, I'm not in a dream. I see the sunlight shining on your shoulder. Now you told me we should make it slower. Baby, baby, I don't want it be over. I just wanna stay for longer. Baby, baby, I don't want it be over. I just wanna say I can't wait for any longer. Maybe you came from heaven, maybe using.